คลิปเนี้ยเราอยู่กันที่สถานีรถไฟศาลายา เราจะนั่งรถไฟจากที่เนี่ยไปอยุธยา
ข่าวล่าสุดจากเพจนวัตกรรมขนส่งเดนิวการรถไฟเนี่ยมีแผนจะทำระบบฟีดเดอร์จากนครปฐมมาตลิ่งชันและรังสิตไปอยุธยา จากนครปฐมมาถึงตลิ่งชันเนี่ยจะใช้เวลา สามสิบ นาที ส่วนรังสิตไปอยุธยา หนึ่ง ชั่วโมง เป็นรถไฟดีเซล ตามแผนเนี่ยจะเริ่มเปิดใช้กลางปี หกห้า และจะขายแพ็กเกจร่วมกับสายสีแดงไปเลย ส่วนคลิปเนี้ยเรามาลองนั่งก่อน โดยใช้ขบวนรถตามตารางรถที่มีอยู่ในปัจจุบัน
เดี๋ยวมาดูว่าเราจะนั่งรถไฟจากศาลายาไป อยุธยาเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ จากแผนเราเนี่ยคือจากศาลายาเนี่ย ไปตลิ่งชัน เดี๋ยวนั่ง รถไฟไปก่อน แล้วก็ต่อสายสีแดงไปที่รังสิต รังสิตเดี๋ยวก็ต่อรถไฟไปอยุธยาอีกที ไปตลิ่งชันครับ
ขบวนที่เราจะนั่งคือขบวน สองหกศูนย์ ตามตารางจะถึง เก้าโมงยี่สิบเอ็ด แต่วันที่เราไปเนี่ยมาประมาณ เก้าโมงยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นาที ค่ารถก็ สาม บาท และอนาคตเส้นทางเนี้ยคือเส้นทางส่วนต่อขยายสายสีแดง
รถไฟสายสีแดงส่วนต่อขยายตลิ่งชันศาลายา แล้วก็ รังสิตมธเนี่ย เคยผ่านมติครม.ไปแล้วตอนปี หกสอง สมัยรัฐมนตรีอาคม คือตอนนั้นเนี่ยให้การรถไฟรับผิดชอบทั้งหมดทั้งงานโยธาเดินรถแล้วก็ซ่อมบำรุง หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเลือกตั้งเปลี่ยนแปลงรัฐบาล นโยบายก็ถูกปรับเปลี่ยน สายสีแดงส่วนต่อขยายเนี่ยถูกนำมาศึกษาใหม่ โดยที่รูปแบบจะออกมาเป็นรัฐกับเอกชนร่วมลงทุนกันเป็นแบบ พี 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 งานโยธาเดินรถแล้วก็ซ่อมบำรุงเนี่ย เดิมทีเนี่ยรถไฟเนี่ยจะรับผิดชอบทั้งหมด ตอนมติครม.เดิมนะ พอ นำมาศึกษาโครงการใหม่เนี่ย แนวโน้มเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบ รถไฟ รับผิดชอบงานโยธาไปก่อน ส่วนเดินรถและซ่อมบำรุงเนี่ยจะเป็นของเอกชน ก็ต้องคอยติดตามกันว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง
ทั้งสองแบบก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันตอนท้ายคลิป
ไม่รู้โครงการจะเริ่มเมื่อไหร่เหมือนกันก็ ลองนั่งก่อนดูกัน
เก้าโมงยี่สิบสาม รถไฟขบวนที่เราจะไปก็มาละ ขบวน สองหกศูนย์ วิ่งมาจากกาญจนบุรี เส้นทางช่วงตลิ่งชันนครปฐมเนี่ยเป็นทางคู่ รถก็สามารถวิ่งได้เต็มกำลังและก็ตรงเวลาด้วย ไม่ต้องมารอหลีกกันให้เสียเวลาจากศาลายามาตลิ่งชันระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร สาม สถานี หนึ่ง ที่หยุดรถใช้เวลาไป สิบเจ็ด นาที ถึงพร้อมกับรถไฟสายสีแดงที่เข้าและออกสถานีตลิ่งชันพอดีเลย นั่นแปลว่าเราไปขบวนนี้ไม่ทัน ตอนนี้รถไฟทางไกลเนี่ยยังต้องใช้พื้นที่ประตูเข้าออกเดียวกับสายสีแดงอยู่ เจ้าหน้าที่สถานีก็คอยเปิดประตูให้ผู้โดยสารอย่างเรา
เรามาถึงสถานีตลิ่งชันตอน เก้าโมงสี่สิบ พอดี ก็ตรงกับเวลาที่รถไฟสายสีแดงเข้าแล้วก็ออกพอดี แล้วตอนนี้เราก็เลยต้องรออีก ยี่สิบ นาที ช่วงเวลาก่อนเร่งด่วนก่อน สิบโมงเนี่ย ความถี่ของขบวนจะอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีต่อขบวน แต่ถ้าหลัง สิบโมงไปเนี่ย คือช่วงเวลาไม่เร่งด่วนละ สายเนี้ยตลิ่งชันจะอยู่ที่ สามสิบ นาทีต่อขบวน
ปะซื้อตั๋วกันแต่มีปัญหาเล็กน้อยเครื่องไม่ยอมรับแบงค์ยี่สิบเราสงสัยแบงค์จะเก่าไปหน่อยไม่เป็นไรซื้อกับพนักงานก็ได้พนักงานเนี่ยบริการดีมากเลยคอยแนะนำเราว่าถ้าเราจะไปรังสิตเนี่ยจะเปลี่ยนขบวนที่บางซื่อยังไงอธิบายละเอียดเลย ตอนนี้ที่สถานีตลิ่งชันก็กำลังจะย้าย จุดขายตั๋วรถไฟทางไกลมาไว้อีกด้านหนึ่งเหลืออีกห้านาทีรถไฟจะมาเราก็ลงบันไดเลื่อนลอดใต้อุโมงค์เพื่อไปพื้นที่ชานชาลาอีกฝั่งหนึ่ง รถไฟชานเมืองขบวนรถจะไม่ถี่มาก สิบโมงก็ได้เวลารถไฟมา รถไฟขบวนสองหกหนึ่งกับสายสีแดงก็เข้ามาพร้อมกันเลยตรงเวลากันทั้งคู่เลย ปะเดินทางกันต่อ สายสีแดงเส้นฝั่งธนเนี่ยมีแค่สามสถานีตลิ่งชันบางบำรุแล้วก็บางซ่อนด้วยความที่เป็นรถชานเมืองระยะทางระหว่างสถานีเนี่ยก็จะค่อนข้างห่างกันตารางเวลาเดินรถอ่ะมันจะไม่ถี่แต่ว่าสามสิบนาทีในนอกเวลาเร่งด่วนเนี่ยมันก็นานไปหน่อยนะจากตลิ่งชันเราก็ใช้เวลาแค่สิบนาทีก็มาถึงบางซ่อน บวกไปอีก สี่ถึงห้า นาทีก็ถึงละบางซื่อ เรามีเวลาห้านาทีในการเดินไปเปลี่ยนขบวนรถ เดินแบบไม่ต้องรีบก็ทันขบวนที่ไปรังสิตเนี่ยจะอยู่ชานชาลาที่สาม เปลี่ยนขบวนรถแล้วไปกันต่อสายรังสิตเนี่ยรอบของขบวนรถเนี่ยจะถี่กว่าสายตลิ่งชันและคนก็จะเยอะกว่า ตรงสถานีดอนเมืองเนี่ยวิวรันเวย์สนามบินเนี่ยสวยมากแนะนำเลย ผู้โดยสารที่สถานีดอนเมืองเนี่ยก็จะเยอะหน่อย ขบวนที่เรานั่งวิ่งแซงเจ้ารถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งที่สถานีหลักหกมันลุ้นกันว่าเราจะลงไปทันขบวนนี้หรือเปล่า ผลคือไม่ทัน ไม่เป็นไรเราก็รอขบวนถัดไปตามตารางอ่ะจะมาตอน สิบโมงห้าสิบแปด มีเวลาเหลืออีกสิบกว่านาทีเดินเล่นดูสถานีรังสิตกันดีกว่า ระบบฟีดเดอร์ที่เนี่ยมีทั้งรถเมล์สองแถวมอไซค์รับจ้าง ดีกว่าที่ตลิ่งชันเยอะเลยแต่แอบเสียดายเล็กน้อยที่ชั้นสองอ่ะเขาไม่ใช้เป็นที่นั่งรอรถไฟเขาให้ลงไปที่ชั้นชานชาลาได้ทุกเวลาสิ่งอำนวยความสะดวกที่เนี่ยก็ดีเลยมีลิฟต์ด้วย ใครถือกระเป๋ามาเข็นเข้ามาได้เลยรวมถึงวีลแชร์ด้วย ชานชาลาที่เนี่ยจะเหมือนกับสถานีรถไฟทางคู่ที่กำลังสร้างอยู่ทั่วประเทศตอนนี้คือพื้นชานชาลาจะเสมอระดับกับขบวนรถแต่ตอนนี้ขบวนรถยังปรับปรุงไม่เสร็จก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึง รถไฟมาช้าไปแค่สองนาทีก็ถือว่าโอเคอยู่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟรังสิตนะกำลังจะไปขบวนเจ็ดสิบเอ็ดไปอยุธยาต่อกัน ไป
ขบวนที่เราไปอ่ะคือขบวนรถด่วนเจ็ดสิบเอ็ดค่าโดยสารจะอยู่ที่ยี่สิบบาท ช่วงตั้งแต่สถานีกรุงเทพถึงอยุธยาเนี่ยเขาจะคิดราคายี่สิบบาท และจะเป็นตั๋วแบบระบุที่นั่งในที่นั่งชั้นสาม ออกจากรังสิตมาไม่ไกลเราก็เจอกับจุดเริ่มต้นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงนวนคร เริ่มเข้ามาเคลียร์พื้นที่แล้วทางรถไฟช่วงรังสิตไปอยุธยาเนี่ยเป็นทางสามทางและขบวนที่เรานั่งเนี่ยเป็นขบวนรถด่วนก็เลยใช้เวลาแค่สามสิบสามนาทีจากรังสิตก็ถึงอยุธยาแล้ว ออกจากตลิ่งชันตอน เก้าโมงยี่สิบสาม ถึงอยุธยา สิบเอ็ดโมงสามสิบสาม ใช้เวลาไป สองชั่วโมงกับสิบนาที
จากศาลายาถึงอยุธยาก็ใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงสิบนาที ก็ไม่ช้านะ ค่ารถก็ ตอนแรกก็รถธรรมดาสามบาท สายสีแดงสี่สิบสอง แล้วก็รังสิตมาอยุธยานั่งรถด่วนมายี่สิบบาท ก็ทั้งหมดก็หกสิบห้าบาท ก็ไม่ได้แพงมากนะ ถ้าการรถไฟเนี่ยจัดตารางเดินรถให้มันสอดคล้องกับสายสีแดง
มันจะดีมากเลยหวังว่ากลางปีหกห้าเราจะได้นั่งกันนะระบบฟีดเดอร์จากอยุธยารังสิตแล้วก็นครปฐมตลิ่งชัน
สายสีแดงส่วนต่อขยายไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลลงทุนผ่านการรถไฟหรือว่าร่วมลงทุนกับเอกชนเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
ถ้ารัฐหรือรถไฟเนี่ยทำทั้งหมดทั้งงานโยธาเดินรถซ่อมบำรุงข้อดีคือเร็วเพราะคอรมอเคยอนุมัติไปแล้วแต่ข้อเสียก็อย่างที่เห็นในการบริหารของ Airport Rail Link ในอดีตและสายสีแดงในปัจจุบันนี่แหละก็เห็นเห็นกันอยู่ ถ้าไปทำ พี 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 อย่างที่เห็นอย่างแรกชัดเจนเลยคือช้าเพราะต้องรอผลการศึกษาโครงการให้เสร็จก่อน อีกอย่างคือรัฐหรือรถไฟเนี่ยก็ลงทุนไปเยอะแล้วขบวนรถที่มีตอนนี้พอเลยสำหรับส่วนต่อขยายสุดท้ายผลจะเป็นยังไงอ่ะก็คงต้องติดตามกันต่อไป
คลิปนี้เราก็ลองนั่งรถไฟจากศาลายามาอยุธยาดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่สรุปคือใช้ไปสองชั่วโมงกับประมาณสิบนาที กับค่ารถหกสิบห้าบาท
ไว้เจอกันคลิปหน้า